สวัสดีค่ะ เราจะมาดูวิธีการเล่นบอร์ดเกม ขุมทรัพย์นักรบ ภาค สอง นะคะ เริ่มต้น set up เกม หนึ่ง จัดเตรียมอุปกรณ์ ผู้เล่นจัดการ์ดบอสกลุ่มละ สาม ใบ สี่ กลุ่ม คว่ำและสับ แล้วหงายวางตามจุดบอสทั้ง สี่ จุด ตามกรอบสีฟ้า สีส้ม สีม่วง และบอสมังกรค่ะ แล้ววางสามคิ้วให้เป็นเลื่อนมังกร สับกองการ์ดสีเหลือง และแดง คว่ำไว้ทั้งสองกอง สอง ผู้เล่นทุกคนเลือกอาชีพ และหยิบสามคิ้ว ให้ตรงกับสีตัวละครที่เลือกนะคะ จากนั้นหยิบไอเทมเริ่มต้นคนละสามใบค่ะ เลือกอะไรก็ได้ในราคาหนึ่งทอง ไอเทมหรือการ์ดทุกใบ มีราคาแลกเปลี่ยนเป็นจำนวนทอง ด้านบนสุดทำหน้าที่เป็นพลังชีวิต ถัดลงมาเป็นไอเทม เช่น ดาบ และมีสัญลักษณ์เครื่องหมายที่ใช้ต่อสู้กับผู้เล่นกันเอง พี วี พี ในมินิเกม เกมเป่ายิ่งฉุบ สาม ผู้เล่นคนแรกทอยเต๋าครั้งละสองลูก ให้เลือกใช้แต้มจากหนึ่งลูกเพื่อเดินไปยังช่องที่ต้องการ เดินทิศใดก็ได้ค่ะ ถ้าถึงช่องให้ทำกิจกรรมในช่องนั้น แต่หากไม่มีไอเทม หรือไม่เข้าเงื่อนไขจะไม่มีผลใดๆ เมื่อทำทุกอย่างเสร็จ ให้แจ้งทุกคนว่าจบ turn หรือเวียนซ้ายให้ผู้เล่นคนถัดไปเล่น การใช้สกิล หากผู้เล่นทอยเต๋าได้หกแต้ม หนึ่งในสองลูกที่ทอย ผู้เล่นสามารถเลือกใช้สกิลที่หนึ่งหรือสองของแต่ละอาชีพได้ หากสกิลนั้นเป็นสกิลที่มีฉากพื้นหลังสีขาว หลังจากใช้เสร็จ ผู้เล่นเลือกแต้มจากหนึ่งเต๋า เพื่อใช้เดินตัวละครได้ตามปกติ ยกเว้นสกิลที่มีพื้นหลังสีเทาหรือสีแดง เมื่อใช้สกิลแล้ว ห้ามเดินตัวละครนะคะ การใช้สกิลต้องมีไอเทมแลก หรือทำตามเงื่อนไขที่กำหนดไว้ กรณีของรางวัล หรือของที่ได้จากการใช้สกิลหมดจากร้านค้า ไม่สามารถใช้สกิลได้ เช่น ในร้านไม่มีดาบเงิน อาชีพโจรจะไม่สามารถใช้สกิลหนึ่งได้ หากผู้เล่นทอยได้หนึ่ง double แต้มเหมือนกันทั้งสองลูก เช่น หนึ่งกับหนึ่ง หรือสองกับสอง ผู้เล่นสามารถใช้สกิลพิเศษ หรือสกิลที่สามได้ สำหรับแต้ม double หกทั้งสองลูก จะสามารถเลือกใช้สกิลหนึ่งสกิล จากทั้งหมด สามสกิลที่มีค่ะ เมื่อทำกิจกรรมทุกอย่างเสร็จใน turn ของตน ให้เวียนซ้าย ให้ผู้เล่นคนถัดไปเล่น skill ประเภท teleport skill สาม สามารถไปยังจุดนั้นได้โดยไม่ต้องทำกิจกรรมก็ได้ เช่น พ่อค้า teleport ไปที่ร้านค้า แต่ไม่ซื้อขาย ยกเว้น skill สาม ของนักดาบ หาก teleport ไปแล้ว มี mini boss จะเป็นการบังคับต่อสู้ค่ะ แรร์ไอเทม skill ติดตัว หนึ่ง ลา ผู้ที่ครอบครองลา จะเดินทางได้ไกลยิ่งขึ้น สามารถมีตัวเลือกในการเดินเพิ่มคือ ผลรวมของเต๋าทั้งสองลูก เช่น ทอยได้สองและสาม คือสามารถเลือกว่าจะเดิน สอง สาม หรือ ห้า ช่องก็ได้ ผู้ที่ได้ลาให้นำคิ้วไปวางที่จุดครอบครองลาในเขตเมืองตรงกลางกระดาน สอง แคมป์ หรือที่พัก ผู้ที่ครอบครองแคมป์จะสามารถเก็บเสบียงได้หนึ่งชิ้นทุกครั้งที่เดินไปในช่องแคมป์ เสบียงคือเลือกไอเทมใดก็ได้ในกองกลางที่มีราคาหนึ่งทอง ในขณะที่ครอบครองแคมป์อยู่ เมื่อบาดเจ็บสามารถเดินไปยังช่องแคมป์เพื่อรักษาอาการบาดเจ็บทั้งหมดได้ทันที ผู้ที่มีแคมป์อาจรอดจากสถานการณ์อดอยากอ่อนแอ เพราะมีเสบียงที่แคมป์สามารถใช้คิ้ววางเพื่อครอบครองแคมป์ โชค ผู้ที่ครอบครองโชคจะช่วยให้โชคดี เพิ่มโอกาสสำเร็จ หรืออาจพ้นภัยได้ และโชคสามารถใช้ในการเพิ่มโอกาสในการโจมตี mini boss และบอสมังกรได้ หนึ่งโชคใช้เพิ่มการโจมตีได้หนึ่งครั้ง ใช้ได้สูงสุด สามโชคต่อ turn สามารถใช้คิ้ววางเพื่อครอบครองโชคได้ในเขตเมืองกลางของแผนที่ แรร์ไอเทมเหล่านี้ หาได้จากกิจกรรม จากการล่า monster mini boss หรือซื้อได้ตามราคาที่กำหนดไว้ในโซนกลางเมืองกระดาน ผู้เล่นสามารถครอบครองซ้ำกันได้ แต่ค่าความสามารถไม่เปลี่ยนแปลง เช่น ครอบครองแคมป์สองคิ้ว เมื่อเดินไปยังช่องแคมป์ก็ยังคงรับเสบียงได้แค่หนึ่ง ผู้เล่นสามารถสูญเสียลา แคมป์ หรือโชคจากการบาดเจ็บ หากแพ้หรือบาดเจ็บ ในกรณีผู้เล่นไม่มีแต้ม ที่จะใส่ในช่องบาดเจ็บ เมื่อบาดเจ็บ แล้วไม่มีชุดปฐมพยาบาลรักษา หรือชุดเกราะในการป้องกัน ผู้เล่นต้องสละสมบัติตามจำนวนการบาดเจ็บ แล้วย้ายคิวจากช่องสมบัตินั้นมาที่ช่องบาดเจ็บ ระบบการต่อสู้ หนึ่ง ต่อสู้กับ monster ผู้เล่นสามารถสู้ด้วยการจ่ายดาบเงินเข้าสู่ส่วนกลาง เป็นการโจมตีได้หนึ่งครั้ง จั่วการ์ดผลต่อสู้ การ์ดสีแดง แล้วปฏิบัติตาม หรือจ่ายดาบสีทองเพื่อโจมตีได้สามครั้ง จากนั้นเปิดการ์ดสีแดงมาทั้งสามใบ แล้วทำตามผลทีละใบ ถ้าตายก่อนจะไม่ได้เปิดการ์ดใบต่อไป หากผู้เล่นไม่มีดาบ ถือว่าโดน monster โจมตีฟรีบาดเจ็บหนึ่ง การต่อสู้กับ monster ไม่สามารถใช้โชคได้ สอง ต่อสู้กับ mini boss จ่ายดาบเงินทอยเต๋าหนึ่งลูก ในการต่อสู้ดูผลการแพ้ชนะ รางวัลในการ์ด mini boss หรือเลือกจ่ายดาบทองเพื่อทอยโจมตีได้สองครั้ง แล้วเลือกเพียงผลลัพธ์เดียว นอกจากนี้ ก่อนจะโจมตีแต่ละ turn สามารถเพิ่มการโจมตีด้วยการใช้หนึ่งโชค เพิ่มการโจมตีอีกหนึ่งครั้ง โดยให้พูดว่า ใช้โชค ก่อนทอยโจมตี ใช้ได้สูงสุด turn ละสามโชค เช่น ใช้ดาบทองโจมตี mini boss และใช้สามโชค รวมทอยเต๋าโจมตีได้ห้าครั้งใน turn นี้ แต่ต้องเลือกเพียงผลลัพธ์เดียว หลังจากใช้โชค ให้หยิบ cube ออกจากช่องโชคไว้กับผู้เล่น การโจมตี monster และ mini boss ใช้ดาบได้แค่เล่มเดียวต่อ turn เมื่อ mini boss ตัวใดแพ้ผู้เล่น ให้ถือว่า mini boss ตาย โดยนำการ์ด mini boss ออกจากกระดานทันที mini boss อาจตายทั้งหมดทั้งกระดานได้ กรณีเดินมาที่ช่อง mini boss โดยไม่มีดาบ mini boss จะโจมตีฟรีฝ่ายเดียวหนึ่งครั้ง ให้ทอยหนึ่งเต๋ากำหนดผล กรณีนี้ให้ใช้กฎเดียวกับบอสมังกร สาม ต่อสู้กับบอสมังกร ในโซน boss fight ผู้เล่นต้องเดินไปที่ถ้ำสีน้ำตาลที่มีจุดสีแดงคือทางเข้า เมื่อเดินถึงให้ผู้เล่นเอ่ยให้ทุกคนรู้ว่า เข้า หรือเข้าบอส แล้วเข้าไปอยู่ด้านในที่จุดสีแดง boss fight เพื่อรอต่อสู้ใน turn ถัดไปของตน เมื่อถึง turn ให้ทอยเต๋าเพียงลูกเดียวเพื่อเลือกเงื่อนไขการต่อสู้ โดยเดินวนเป็นวงกลมไปทิศใดก็ได้ ซ้าย ขวา และเมื่อตกช่องนั้นแล้วจำเป็นต้องมี item ตามเงื่อนไข เช่น ต้องจ่ายหนึ่งดาบ ใช้สิทธิ์โจมตีบอสมังกรได้สองครั้ง เลือกเพียงผลลัพธ์เดียว บอสมังกรมีพลังชีวิตสาม cube ผู้ใดชนะบอสแล้วทำลายพลังชีวิต cube สุดท้าย หรือ cube อันดับที่สาม ถือว่าได้กุญแจทองเป็นผู้ชนะเกม การโจมตีบอสมังกรทุกครั้งไม่ว่าจะแพ้ ชนะ หรือเสมอ บอสมังกรจะเปลี่ยนท่าโจมตีทุกครั้ง หลังจากโจมตีเสร็จให้นำการ์ดบอสมังกร ไปซ้อนไว้ด้านล่างสุดของกอง สลับไปเรื่อยๆ วนสามใบ เมื่อชนะบอส แต่ละครั้งให้นำขีดพลังชีวิตของบอสมังกรออก แล้วรับรางวัลตามภาพในจุดที่หยิบ cube ออก เขตแดนเวทมนต์ โจรปล้น คนเถื่อน หรือกิจกรรมทุกชนิด จากการ์ดสมบัติ การ์ดสีทอง และการ์ดผลต่อสู้ monster การ์ดสีแดง ไม่มีผลลัพธ์กับผู้อยู่ในอาณาเขตวงกลม boss fight และทุกคนที่อยู่ในนี้ไม่สามารถใช้ skill ได้ ยกเว้นอาชีพนักบวชที่ยังสามารถใช้ skill สองได้ ผู้เล่นที่อยู่ในเขตวงกลม boss fight จะไม่สามารถซื้อ ขาย หรือ พี วี พี ได้ และใช้เต๋าเพียงลูกเดียวในการเล่น ใน boss fight หากผู้เล่นเดินไปตกในช่องที่ตนไม่มีอุปกรณ์ หรือมีดาบไม่ครบตามที่กำหนด จะถือว่าสู้มังกรไม่ได้ จะโดนมังกรโจมตีฟรีหนึ่งครั้ง โดยให้ผู้เล่นนั้นทอยเต๋าเพียงลูกเดียวเพื่อกำหนดผลโจมตีของมังกร ให้ยึดผลตามการ์ดบอส ถ้าผลแพ้ให้โดนค่าการโจมตีตามนั้นดังภาพตัวอย่าง เช่น ทอยได้สองแต้มอยู่ในกลุ่มสีแดง ณ ที่นี้กำหนดว่าสองแต้มคือแพ้ และโดนมังกรโจมตีสี่ damage หากผลออกมาเป็นกลุ่มสีขาวหรือเหลือง คือหลบการโจมตีได้ให้ถือว่าเสมอ เสมอ คือไม่ได้อะไร ไม่บาดเจ็บ กรณีมีอาวุธตามกำหนดแต้มสีขาวคือชนะ ลบสามหัวใจ คือ เสียพลังชีวิตสาม สี่ เลือด คือติดสถานะบาดเจ็บสี่ สัญลักษณ์นี้คือ ห้ามใช้โชค ผู้เล่นสามารถเลือกออกจากอาณาเขต boss fight ได้โดยการเอ่ยว่า ออก แล้วให้นำตัวละครมาไว้จุดหน้าทางออกถ้ำสีเหลือง ผู้เล่นสามารถออกได้ทุกเมื่อ เช่น หลังจบ turn ที่สู้กับบอส หรือก่อนเริ่ม turn ใหม่ของตน สี่ การต่อสู้ระหว่างผู้เล่น พี วี พี ถ้าผู้เล่นมาอยู่ในช่องเดียวกัน ไม่ว่าจากการทอยเดินหรือ teleport หรือจากหลุมดำดูด เมื่ออยู่ในช่องเดียวกันแล้ว จะถือว่าเป็นการต่อสู้ระหว่างผู้เล่น ซึ่งเกิดขึ้นพร้อมกันได้มากกว่าสองคน ให้ทุกคนที่อยู่ในช่องเลือกการ์ดจากกองของตนออกมาคนละหนึ่งใบ โดยคว่ำให้ทุกคนเห็น เมื่อทุกคนแสดงการ์ดที่คว่ำครบ ทุกคนให้หงายการ์ดพร้อมกัน วัดผลโดยการเป่ายิงฉุบด้วยการ์ดที่หงาย ผู้ที่ชนะให้ดึงการ์ดหนึ่งใบออกจากกองคนที่แพ้ คนแพ้คว่ำการ์ดทั้งหมดที่มี ยกเว้นใบที่ใช้หงายต่อสู้ ให้คนชนะเลือกหนึ่งใบ หากต่อสู้กันมากกว่าสองคน ให้วัดผลและดึงการ์ด เริ่มจากผู้เล่น turn นั้นเป็นคนแรก แล้วเวียนจากซ้ายไปจนครบ ตัวอย่างดังภาพประกอบ ระบบหีบสมบัติ เมื่อผู้เล่นเดินมาตกที่ช่องหีบสมบัติ ให้ผู้เล่นเปิดการ์ดสีเหลือง ปฏิบัติตามผลที่ปรากฏในการ์ด จากนั้นนำการ์ดใบนั้นสอดไว้ใต้กอง หรือเลือกเปิดแล้วหงายไว้อีกกอง เมื่อหมดกอง แล้วจึงค่อยนำการ์ดที่หงายทั้งหมดมาสับใหม่วนเล่นไป ระบบการซื้อขาย หากผู้เล่นต้องการซื้อหรือขาย ไม่ว่าผู้เล่นจะยืนอยู่ช่องใด ให้พูดว่า ซื้อ ซึ่งต้องใช้ทองซื้อของจากร้านค้าแล้วรับของ โดยงดทอยเต๋าเดินใน turn นั้น แล้วซื้อให้เสร็จ หรือเลือกพูดว่า ขาย โดยส่งของเข้าร้านค้าเพื่อแลกทอง ถือเป็นการสั่งซื้อหรือส่งไปขาย ทำได้เพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ แต่หากเดินหรือ teleport มาที่ช่องร้านค้า ผู้เล่นสามารถแลกเปลี่ยนทุกอย่างได้ รวมถึงการซื้อขายลา แคมป์ โชค ตาม rate ราคาที่กำหนดไว้ กิจกรรมในเกม ทุกกิจกรรมจะใช้เต๋าเพียงหนึ่งลูกในการทอยผลลัพธ์ หากมีสัญลักษณ์ เอ บี คือต้องเลือกทำแค่หนึ่งอย่างใน turn กิจกรรมที่ได้ของฟรี คือทอยเต๋าให้ได้ตามแต้มที่กำหนดในช่อง แล้วได้สิ่งตอบแทน เช่น ที่ช่องขุดทอง ต้องทอยหนึ่งเต๋าให้ได้แต้ม สี่ ห้า หรือ หก จะได้ทองหนึ่งแท่ง หรือดึงดาบเงิน ด้วยการทอยหนึ่งเต๋าให้ได้แต้ม สี่ ห้า หรือ หก เป็นต้น กิจกรรมที่มีเงื่อนไข เช่น ช่องขุดเหมืองทอง ต้องจ่ายหนึ่งดาบเงิน จ่ายเข้าส่วนกลางนะคะ เพื่อจ้างคนเหมืองเสี่ยงดวงขุดทอง โดยการทอยให้ได้แต้ม สี่ ห้า หรือ หก แล้วจะได้ผลตอบแทนเป็นทองสามแท่งค่ะ จ่ายดาบเงินเพื่อจ้างขุดทองนะคะ พ่อมดกับประตู teleport ทอยให้ได้ สาม สี่ ห้า หรือ หก จะสามารถ teleport ไปที่ช่องว่างใดก็ได้ที่ต้องการ แม่มดและแมวดำ สามารถใช้หนึ่งทอง เพื่อเสี่ยงดวงปรุงยา หากทอยเต่าได้ สาม สี่ ห้า หรือ หก รับชุดปฐมพยาบาล สองชุดฟรีค่ะ ช่างตีเหล็ก สามารถจ่าย item ที่ช่างกำหนดไว้ เพื่อเสี่ยงดวงในการ craft ดาบทอง หรือชุดเกราะได้ แต่ต้องทอยให้ได้ สาม สี่ ห้า หรือ หก ค่ะ ฮิปโป สามารถใช้ item อะไรก็ได้ที่ราคาหนึ่งทอง แลกกับโชค แต่ต้องทอยเต่าแดงให้ได้ สาม สี่ ห้า หรือ หก แต้มค่ะ เลือก A เข้าถ้ำเพื่อไปออกปากถ้ำใดก็ได้ หรือเลือก B เข้าถ้ำแต่เป็นการเข้า mini dungeon จ่ายพยาบาลกับดาบ เป็นการต่อสู้กับ monster และล่าสมบัติในถ้ำ ให้ผู้เล่นเปิดการ์ดต่อสู้ก่อนหนึ่งใบ แล้วทำตามผล จากนั้นเปิดการ์ดหีบสมบัติหนึ่งใบ ทำตามผล แล้วนำการ์ดสอดใต้กอง หรือวางไว้ในกองการ์ดที่เปิดแล้ว หากผู้เล่นโดนคนเถื่อนจับไปบูชายัญ ที่จุดหม้อต้มไม่สามารถซื้อขายแลกเปลี่ยนได้ เมื่อถึง turn เดินทางออกคือ ให้นับช่องว่างที่อยู่หน้าหม้อต้ม คือ นับหนึ่ง ช่องทอยเต๋าตกปลา ได้ของตามแต้มที่ทอยได้ กรณีเปิดการ์ดหีบสมบัติได้การ์ดตกปลา ถ้าผู้เปิดการ์ดเป็นผู้ที่จนที่สุด จะได้ไปตกปลาคนเดียวสามครั้ง การทำกิจกรรมต่างๆบนแผนที่จะทำไม่ได้ ถ้ารางวัลที่ต้องได้รับในส่วนกลางไม่มีหรือมีไม่พอ เช่น ไม่สามารถขุดเหมืองทองได้ ถ้าส่วนกลางมีทองน้อยกว่าสามแท่ง กิจกรรมที่มีรูปโชคและแต้ม คือเพิ่มโอกาสสำเร็จ การเข้าร่วมกองโจรยาจก สัญลักษณ์ หัวกะโหลกโจรเลขสี่ คือ โจรผู้ปล้นต้องมีการ์ดไม่เกินสี่ใบ สัญลักษณ์คนเลขแปด คือ เป้าหมายต้องมีการ์ดแปดใบขึ้นไป ผู้เล่นสามารถเข้าร่วมกองโจรยาจกได้ โดยการเดินไปที่ช่องสัญลักษณ์กองโจร กองโจรจะปล้นเฉพาะคนรวยช่วยคนจน โดยมีเงื่อนไขคือ การปล้นระดับหนึ่ง ผู้ปล้นต้องเป็นคนจน โดยมีการ์ดไม่เกินสี่ใบ และเป้าหมายที่ปล้นต้องเป็นคนรวย คนรวยคือ คนที่มีการ์ดเยอะที่สุด และต้องมีการ์ดแปดใบขึ้นไปนะจ๊ะ ผู้ที่มีเจตนาปล้นมีสิทธิ์เอ่ยถามทุกคนได้ว่าใครรวยสุด หรือใครมีการ์ดแปดใบขึ้นไปบ้าง หากแลดูน่าสงสัย มีสิทธิ์ขอให้ผู้เล่นอื่น แสดงหรือนับการ์ดต่อหน้า หากไม่เข้าเงื่อนไขการปล้นนี้ การยืนบนช่องโจรจะไม่มีผลใดๆจ้า ควรเช็คหรือเอ่ยถามก่อนเดินไปช่องปล้น หากเข้าเงื่อนไข เมื่อเดินมาที่ช่องโจร สามารถทอยหนึ่งเต๋าเพื่อปล้น โดยผลคือ หนึ่ง สอง และ สาม คือจำนวนการ์ดที่จะปล้นได้ หากได้ผลเป็น สี่ ห้า หรือ หก คือการปล้นล้มเหลวจ้า เช่น ทอยได้สอง ให้เป้าหมายที่ปล้นคว่ำการ์ดทั้งหมดที่มีในมือ แล้วให้ผู้ปล้นสุ่มดึงการ์ดมาเป็นของตนสองใบ หากคนรวยบังเอิญมีสองคน เช่น เป้าหมายมีการ์ดคนละเก้าใบ สามารถถูกปล้นได้พร้อมกัน การปล้นระดับสอง ใช้กฎคล้ายกับการปล้นระดับหนึ่ง เพียงแค่เปลี่ยนเป็นโจรผู้ปล้นมีการ์ดไม่เกินแปดใบ และเป้าหมายให้มีสิบหกใบขึ้นไป สามารถเกิดการปล้นในระดับสองได้ทันที หากมีคนการ์ดถึงสิบหกใบ การเล่นเป็นทีม สามารถแบ่งทีมเล่นได้เช่น ผู้เล่นหกคน แบ่งสองปะทะสองได้สามทีม สามปะทะสามได้สองทีม หรือต่อให้หนึ่งปะทะสอง แล้วแต่ผู้เล่นตกลงกันในการจัดทีมได้เลยจ้า แต่มีกฎเพิ่มสองข้อคือ หนึ่ง ผู้เล่นทีมเดียวกันจะไม่ต่อสู้กันเอง ยืนในช่องเดียวกันได้ ปล้นกันเองไม่ได้นะจ๊ะ แต่คนที่มาถึงก่อนเท่านั้นจะได้ทำกิจกรรมในช่องนั้น สอง ผู้เล่นทีมเดียวกันใช้กุญแจร่วมกัน ทีมไหนได้กุญแจเงินรวมกันได้สามดอกก่อน หรือทีมใดได้กุญแจทอง เป็นทีมชนะจ้า การชนะเกม ผู้เล่นที่มีกุญแจครบสามดอกก่อน เป็นผู้ชนะ หรือได้กุญแจทองหนึ่งดอกก่อน เป็นผู้ชนะค่ะ ได้ครอบครองหีบสมบัติ กุญแจเงิน ได้จากราชา monster drop จากการฆ่า mini boss drop จากมังกร และซื้อได้จากส่วนกลาง กุญแจทอง ได้จากการฆ่าบอสมังกรเท่านั้นค่ะ หมายเหตุ คิ้วแต่ละอาชีพ หรือแต่ละคนมีจำกัดแค่คนละสามคิ้ว หากใช้ในการครองสมบัติครบสามคิ้วแล้ว สมบัติคือ ลา แคมป์ โชค เมื่อได้กุญแจเงิน ผู้เล่นจำเป็นต้องเลือกสละสมบัติหนึ่งชิ้น เพื่อย้ายคิ้วไปครอบครองช่องกุญแจเงิน การ์ดทุกใบมีสัญลักษณ์รูปหัวใจ การ์ดในมือผู้เล่นถือเป็นค่าพลังชีวิต หากการ์ดหมดคือตาย ผู้เล่นทุกคนบาดเจ็บได้สูงสุด สาม stack หรือ สาม คิว เมื่อบาดเจ็บจะเคลื่อนที่ได้ลำบากคือ ต้องเดินตัวละครด้วยเต่าเพียงลูกเดียว ทั้งนี้ผู้บาดเจ็บยังมีโอกาสใช้ skill หนึ่งหรือสองได้ ด้วยการทอยให้ได้หกแต้ม หากผู้เล่นบาดเจ็บสามคิวแล้ว การบาดเจ็บครั้งต่อไปถือว่าเป็นการเสียพลังชีวิต ผู้เล่นต้องเลือกทิ้งการ์ดของตนในส่วนกลาง เช่น ผู้เล่นโดนโจมตี สี่ ถ้าไม่มีชุดปฐมพยาบาลหรือชุดเกราะ จะต้องนำสามคิ้วไปวางที่ช่องบาดเจ็บ และเสียพลังชีวิต โดยเลือกเสียการ์ดหนึ่งใบให้ส่วนกลาง ผู้เล่นสามารถรักษาอาการบาดเจ็บได้ ด้วยการใช้ชุดปฐมพยาบาล หรือการเปิดการ์ด heal skill heal หรือซื้อ heal จากร้านค้าลับ หรือพักรักษาหากครองแคมป์อยู่ ชุดปฐมพยาบาลสามารถใช้รักษาได้ทุกเมื่อใน turn ของตน หากไม่มีคิวรับสมบัติจะถือว่าไม่ได้รับสมบัติใดๆ สามารถอ่านกฎเพิ่มเติมทั้งหมดได้ในคู่มือ ในหัวข้อหมายเหตุค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ร่วมผจญภัย